สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะ เรื่องของอาการเป็นหวัดคัดจมูกของลูกน้อย แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสำหรับทาเพื่อช่วยระบบทางเดินหายใจของลูกเนี่ยให้โล่งขึ้น คือผลิตภัณฑ์เวลคินส์นั่นเองค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณแม่มารู้จักอาการเป็นหวัดคัดจมูกก่อน ซึ่งอาการเป็นหวัดคัดจมูกนะคะ ก็เกิดจากการที่หลอดเลือดบริเวณในโพรงจมูกของลูกนะคะ มีการอักเสบเกิดขึ้นทำให้มีเยื่อบุในโพรงจมูกเนี่ยมีการบวมแล้วก็อักเสบเกิดขึ้น ก็ส่งผลทำให้ลูกของเรานะคะ หายใจได้ไม่สะดวกไม่โล่งนะคะ เกิดมีน้ำมูกคัดจมูก หรือเด็กบางคนเนี่ยค่ะเกิดอาการไอตามมาด้วย สาเหตุก็เกิดจากเชื้อไวรัสนั่นเองค่ะ เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยไม่มียารักษา เพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาอาการหวัดคัดจมูกของลูกเนี่ยค่ะ เราต้องรักษาตามอาการ ลูกมีอาการแบบไหนก็รักษาอาการเหล่านั้นให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นโค้ชจึงขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่เป็นเจลทาสำหรับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกลาน้ำมูกนะคะ นั่นก็คือเจลหอมหัวแดงของเวลคิน เป็นเจลที่สกัดจากสารธรรมชาติ ซึ่งประกอบด้วยกัน สี่ ตัวหลักๆนะคะ ตัวแรกเลยก็คือหอมหัวแดงช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก ตัวที่สองนะคะก็คือว่านหางจระเข้ค่ะ ทาแล้วทำให้ผิวชุ่มชื้น โดยเฉพาะผิวเด็กที่บอบบาง ตัวที่สามนะคะก็คือมหาหิงค่ะ มหาหิงช่วยลดบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อของลูกน้อยได้ดี และตัวที่สี่ก็คือลาเวนเดอร์ค่ะ จะช่วยให้ลูกของเราหลับลึกนอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ผลิตภัณฑ์ของเวลคินนะคะ เป็นสิ่งที่เราใส่ใจมากๆกับการดูแลลูกโดยเฉพาะช่วงลูกของเราป่วยไม่สบายเป็นหวัดนะคะ เวลคินจึงใส่ใจนะคะในการผลิตสกัดนะคะจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติไม่เป็นอันตรายกับผิวลูก ซึ่งสารที่เป็นอันตรายกับผิวลูกนะคะ ก็ได้แก่เมนทอนนะคะอันนี้เป็นอันตรายกับผิวลูกแน่นอน การบูนนะคะ แล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ หรือว่าพาราเบน ซึ่งสี่ตัวนี้ไม่เหมาะที่จะใช้กับเด็กที่อายุน้อยกว่า สอง ปี แล้วก็เด็กที่เป็นโรค จี ซิก พี ดี ควรหลีกเลี่ยงสารสกัดจาก สี่ ตัวนี้ ซึ่งเวลคินส์นะคะ ไม่มีสารสกัดที่เป็นอันตรายกับลูกแน่นอน เป็นสารสกัดที่ผลิตจากธรรมชาติออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารต้องห้าม แล้วก็ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ทำให้ผิวลูกที่บอบบางเนี่ยระคายเคืองผิวของลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเวลคินนะคะ คุณแม่สามารถใช้กับลูกได้ตั้งแต่เด็กอายุ สาม เดือนขึ้นไป แล้วก็ใช้กับลูกของเราที่เป็นโรค จี ซิก พี ดี ได้ปลอดภัยไม่เป็นอันตราย ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย วัยผู้ใหญ่หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรนะคะ หรือวัยผู้สูงอายุ หากมีอาการเป็นหวัดคัดจมูกนะ มีน้ำมูกแนะนำเลยค่ะ ทาผลิตภัณฑ์ของเวลคินส์เนี่ยจะทำให้ระบบทางเดินหายใจโล่งขึ้น หายใจโล่งขึ้น นะคะลาน้ำมูกที่มีอยู่ได้เลยทาเพียงบางๆนะคะคุณแม่ซึ่งมีด้วยกันนะคะสองหลอดนะคะมีหลอดใหญ่นะแล้วก็หลอดเล็กนะคะคุณแม่หลอดใหญ่ขนาดสี่สิบนะคะมิลลิลิตรหลอดเล็กขนาดเจ็ดมิลลิลิตรนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของเวลคินส์นะคะทาบางๆนะคะบริเวณจมูกของลูกจะเป็นเจลใสๆนะคะที่ผลิตจากหอมหัวแดงสารสกัดจากธรรมชาตินะคะปลอดภัยกับลูกเด็กตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปสามารถใช้ได้ทาบางๆบริเวณจมูกของลูกนะคะคุณแม่ลำคอ บริเวณหน้าอกแล้วก็บริเวณฝ่าเท้าทั้งสองข้างของลูกจะช่วยทำให้ลูกหายใจโล่งขึ้นหายใจสะดวกขึ้นลาน้ำมูกที่ลูกมียังช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะจากส่วนผสมของมหาหิงด้วยสำคัญนะคะส่วนประกอบก็คือว่านหางจระเข้ทำให้ผิวลูกเนี่ยค่ะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นเหมาะมากนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเวลคินเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหอมละมุนนะคะไม่ทำให้กลิ่นฉุนรุนแรงเหมือนอหอมหัวแดงแล้วก็ผลข้างเคียงนะคะหอมหัวแดงไหมคะแสบตาแต่เวลคินไม่แสบตาแน่นอนสะอาดนะไม่ขึ้นเชื้อราง่ายๆเหมือนหอมหัวแดงนะเวลคินเนี่ยสะอาดปลอดภัยสำหรับผลิตภัณฑ์ของเวลคินมีสองขนาดให้คุณแม่เลือกนะคะก็คือขนาดเล็กขนาดเจ็ดมิลลิลิตรแล้วก็ขนาดใหญ่ขนาดสี่สิบมิลลิลิตรนะคะขนาดเล็กราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทอยากแนะนำสำหรับคุณแม่ๆทดลองใช้ดูแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะขนาดสี่สิบมิลลิลิตรราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทอยากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่เจลหัวหอมนะคะทางเลือกใหม่สำหรับทาเพื่อลาน้ำมูกลดอาการเป็นหวัดคัดจมูกแล้วก็ทำให้ลูกหายใจโล่งขึ้นด้วยค่ะฝากไว้ด้วยค่ะเวลคินส์